สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกอ้อยค่ะ เป็นการปลูกอ้อยช่วงต้นฝนค่ะพี่น้องคะ ปลูกช่วงต้นเดือนเมษาพฤษภาเนาะค่ะ แต่กี้แต่ก่อนค่ะพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นก็พาสาวนาปลูกแต่ในช่วงเดือนตุลาค่ะพี่น้องคะ ปลูกช่วงตุลาคมเป็นต้นมาก็เพราะว่าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าความชื้นในดินยังหลายอยู่จั่งซี้นะคะพี่น้อง ถ้าอ้อยลงไปปลูก อ้อยก็จะงามขึ้นมา งอกขึ้นมาหลาย แตกหน่อแตกกอดีจั่งซี้นะคะ แต่บัดพอช่วงเนี้ยค่ะ กุมภา มีนา เมษามาบัดนี้พี่น้อง อ้อยที่ขึ้นมางาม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 นี่ บ่ได้น้ำ บ่มีน้ำค่ะพี่น้องคะ ก็จะเหี่ยวแห้งตายค่ะ ก็จะมาฟื้นขึ้นอีกเทื่อหนึ่งก็ช่วงมีฝนลงมาหลายหลายจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะ ทีนี้ปัญหานี้ก็แก้บ่ได้จักเทื่อ ผลผลิตก็รู้สึกว่าได้น้อยนะคะ ก็เลยลองไปศึกษาวิธีการปลูกของพี่น้องทางลพบุรีเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ปรากฏว่าเพิ่นปลูกช่วงต้นฝนค่ะพี่น้อง เพิ่นแนะนำว่าปลูกช่วงต้นฝน เพราะว่าช่วงเนี้ยค่ะ เมษาพฤษภาก็จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาแหน่ ก็จะมีฝนตกมาจั่งซี้นะคะพี่น้อง อ้อยเราคันปลูกขึ้นมาแทงหน่อขึ้นมาหลายก็จะงามไปเรื่อยเรื่อย ก็จะมีฝนตกไปเรื่อยเรื่อย อ้อยก็จะงามขึ้น ผลผลิตก็จะหลายขึ้นว่าซั้นค่ะ สาวนาก็เลยมาลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่าจะเป็นคือเพิ่นว่าบ่นะคะ สำหรับการปลูกอ้อยของสาวนาเนี่ย ปกติแล้วทั่วไปที่ผ่านมาค่ะพี่น้องก็จะปลูกในช่วงเดือนตุลาค่ะ แล้วก็อาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนจากท่านเทวดาดูแลบำรุงรักษาให้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เคยสูบน้ำสูบหยังใส่บำรุงรักษาจักเทื่อ ก็ปลูกอ้อยตามธรรมชาติค่ะ อาศัยน้ำฝนดูแลบำรุงให้ค่ะพี่น้องคะ บัดทีนี้ไปเห็นเพิ่นปลูกทางลพบุรี เพิ่นว่าเพิ่นปลูกต้นฝนงามหลาย งามคัก ผลผลิตก็หลายค่ะพี่น้อง ก็เลยสิลองเอามาปลูกเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นคือเพิ่นบ่ หรือว่ามันอาจจะเป็นนำสภาพดิน หรือการบำรุงรักษาการใส่ปุ๋ยก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าจะลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งค่ะ เพื่อได้ผลผลิตดี ช่วงนี้อิหยังก็แพงค่ะพี่น้องคะ ผลผลิตทางการเกษตรผัดถูกถูกค่ะพี่น้อง ก็เลยวิธีใดที่มันได้ผลดี ได้ผลผลิตหลาย ก็เลยอยากลองปรับเปลี่ยนเบิ่งคือเพิ่นเบิ่งค่ะพี่น้อง สาวนาก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลก์กดแชร์ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าพี่น้องผู้ใดมีเคล็ดลับ มีวิธีการดูแลรักษาอ้อยดีๆนะคะ พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกับสาวนาได้นะคะ สาวนาก็สิได้พยายามเอาไปปรับปรุง เอาไปพัฒนาแปลงอ้อยของสาวนาคือกันเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายหลายนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขเด้อค่ะ
เออ บ่ต้องบอกกันดอก
ยามนั้นจะมาถือหาง